เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่อง นั่งตามสบายนะ วางกายให้สบายวางใจให้สบาย พ่อก็เป็นแค่เพียงแค่พูดแค่ย้ำแค่เตือนพวกท่าน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวรู้จักลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันแล้วหรือยัง แล้วก็รู้ให้ต่อเนื่องแล้วหรือยัง ลึกลงไปถ้าความรู้ตัวของเราต่อเนื่องเรารู้ใจของเราแล้วหรือยังรู้การเกิดการดับของใจรู้ความคิด รู้อาการของขันธ์ห้าที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจ แต่เวลานี้กำลังสติของเรามีไม่เพียงพอแต่อานิสงส์บุญบารมีนั้นมีกันทุกคน แต่การเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์เห็นการเกิดการดับของใจ ถ้ากำลังสติของเรามีความเข้มแข็งแล้วก็มีความต่อเนื่อง ที่เพียงพอสักวันหนึ่งวิบากกรรมมันคลายใจก็จะคลายออกจากความคิด หรือว่าคลายออกจาก ขันธ์ห้า ซึ่งอยู่ในกายของเรานี่แหละแยกออกคลายออกเขาเรียกว่าหงาย เขาเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ใจก็จะว่างกายก็จะเบา เราก็จะได้ตามเห็นความเกิดความดับเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาส่วนนามธรรมของขันธ์ห้าส่วนกายนี่ก็ก้อนรูป เราหัดสังเกตหัดวิเคราะห์บ่อยๆวิบากกรรมมันคลายเมื่อไหร่ความสมดุลมีเมื่อไหร่เขาก็จะเปิดเผยตัวออกมาให้เห็น ยิ่งอยากจะเห็นเท่าไหร่ยิ่งอยากจะได้เท่าไหร่ก็ยิ่งไม่เห็นหรอก การปฏิบัติธรรมการหาธรรมตัวใจไปแสวงหา ยิ่งห่างไกล เราต้องมาสร้างความรู้ตัวเข้าไปชี้เหตุชี้ผล เห็นเหตุเห็นผลตามทำความเข้าใจให้รู้ทุกเรื่อง ใจเขาก็จะยอม สิโรราบยอมรับความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง แม้แต่การเกิด การเกิดของใจ เพียงแค่การเกิดนั้นก็หลงนะ ในหลักธรรมหลงหลงเกิด เราต้องคลายใจออกจากความคิดซึ่งเรียกว่าคลายความหลงในขันธ์ห้าเสียก่อน เขาหลงมาแล้วเขาถึงมาเกิด มาเกิดมาสร้างขันธ์ห้าเขาก็อาศัยอยู่ในกายนี้เขายังไปเที่ยวต่ออีก เที่ยวต่อด้วยความทะเยอทะยานอยาก บางทีก็มีความโลภความโกรธความอิจฉาริษยา สารพัดอย่างพวกมลทินพวกนิวรณ์ต่างๆเป็นเพื่อนผสมโรงกันไปหมดนอกจากบุคคลที่มีกำลังสติ ที่เร็วไวแล้วก็มีความเพียร แล้วก็มี บารมีมีสัจจะมีความจริงใจตัวตัวเราเองมีความเสียสละมีความรับผิดชอบมีการฝักใฝ่มีการสนใจ ละความเกียจคร้านสร้างความขยันสร้างความรับผิดชอบ แจกแจงออกให้เห็นให้รู้ให้ชัดเจน จึงจะเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะความจริงนั้นมีอยู่ แต่ส่วนมากก็เข้าใจอยู่ในระดับของสมมุติทำบุญให้ทานอยู่ในระดับของสมมุติ มีความรับผิดชอบอยู่ในระดับของของสมมุติแต่ก็ยังหลงอยู่ถ้ายังคลายใจไม่ออก จากความคิดบางทีใจสงบอยู่แต่ก็เป็นใจที่คว่ำอยู่ ใจที่ยังไม่ได้หงายใจที่ยังไม่ได้คลายความคิด บางทีก็อาจจะเกิดปิติบ้างเกิดสุขบ้าง แต่เราต้องคลายออกคลายออกทำความเข้าใจแล้วคลายออกแล้วค่อยละออกไม่ใช่ไปเก็บกด ให้รู้แจ้งเห็นจริงทุกอย่าง ว่าใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไร ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ขันธ์ห้ามาปรุงแต่งใจได้อย่างไรที่ท่านบอกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ มีอยู่ในกายของเราหมดเป็นเรื่องของทุกคนที่จะต้องศึกษา ไม่ใช่ว่าไปศึกษาธรรมไม่รู้ธรรมปฏิบัติธรรมไม่รู้ธรรมมันก็รู้อยู่ในภาพรวมมันก็หลงอยู่ในภาพรวมแต่อาจจะหลงอยู่ในคุณงามความดี ไม่ใช่ว่าเราไม่ให้สร้างคุณงามความดียิ่งสนุกสร้าง ละความเกียจคร้านเพิ่มความขยันหมั่นเพียรสนุกทำ ทำโดยที่ใจมีความสุขใจที่สะอาดบริสุทธิ์สติปัญญาพากายทำใจรับรู้ อะไรผิดพลาดรีบแก้ไขอะไรผิดพลาดรีบแก้ไข ไม่ว่าพระวโยมวชี ขยันหมั่นเพียร ประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับตัวของเราเองอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งถ้าเกียจคร้านแล้วหมดเลย เป็นพระก็ไม่ดีเป็นชีก็ไม่ดีเป็นโยมก็ไม่ดีถ้าเกียจคร้านเขาครอบงำถ้าความเห็นแก่ตัวเขาครอบงำจงแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลาจนเป็นอัตโนมัติเพียงแค่เรื่องความอยากกับความหิวก็ขาดการสังเกตขาดการวิเคราะห์ กายของเราหิว ใจจะเกิดความอยากได้เร็วได้ไว ยิ่งอดอาหารสักมื้อสองมื้อสามมื้อ ลองดูสิ กายนี่หิวใจนี่จะปรุงแต่งได้เร็วได้ไว ความอยากความอยากความหิวความกลัวสารพัดอยาก แต่เวลานี้เขาก็ยังกล้าหาญด้วยอำนาจของกิเลส ถ้ามาคลายออกทำความเข้าใจใหม่ละออกให้มันหมดจนถึงความสะอาดความบริสุทธิ์ดั้งเดิมของใจดับความเกิดช่วงนั้นแหละ เหมือนกับเขาไม่มีพลังอะไรเลยฉลาด ของกิเลสเต็มร้อยคลายออกทั้งร้อยก็เหลือที่ศูนย์ ยอมโง่เสียก่อนค่อยฉลาดใหม่ฉลาดด้วยสติด้วยปัญญา จนเต็มเปี่ยมจนเต็มรอบจนเอาไปใช้ได้ตลอดเวลา กำลังสติปัญญาของเราเราเร็วไวแหลมคมเข้มแข็งเด็ดขาด แก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองอยู่ มันก็จะปรากฏขึ้นที่ใจของเรา ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วก็แก้ไขกิเลสตัวไหนยังเหลืออยู่เราก็พยายามละพยายามขัดเกลา พิจารณาให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น เราอยู่ในสถานะอย่างไรทำหน้าที่ของเราเป็นโน่นเป็นนี่เป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีภรรยาเป็น ครูบาอาจารย์อันนี้ก็เป็นแค่เพียงสมมุติเป็นพ่อเป็นแม่ในนามสมมุติแต่เราก็ต้องเคารพสมมุติ ทำหน้าที่ของสมมุติถ้าไม่เคารพสมมุติไอ้วุ่นวาย นี่สมมุติในกายของเราเรายังแยกไม่ได้กายของเรานี่แหละก่อนสมมุติ เราต้องแกงให้ออก จนกว่าเขาจะหมดลมหายใจนั่นแหละใจ ตราบใดที่ใจยังเกิดต่อมันก็ต้องไปหาที่ใหม่เกิดใหม่ เราพยายามคลายชี้เหตุชี้ผลดับความเกิดตั้งแต่ ต้นเหตุตั้งแต่ ไม่ดับที่ใจดับความเกิดที่ใจนั้นเรื่องกายยังไม่แตกไม่ดับ เพราะความจริงมีอยู่ เราก็หลวงพ่อก็เห็นอยู่อย่างนี้มาดำเนินมาอย่างนี้ตั้งรวมสามสิบกว่าปี สมัยก่อน สมัยก่อนนี่เห็น เห็นตั้งแต่บวชเพียงแค่ได้สิบแปดวัน พอบวชบงผมบวชปุ๊บสติมันสั่งเลยว่าเราต้องหาเครื่องอยู่ให้เจอ ถ้าไม่มีเครื่องอยู่การบวชเป็นพระจะลำบากก็เริ่มทำเจริญสติ เจริญสติให้ต่อเนื่อง สิบเจ็ดสิบแปดวันนะ ช่วงบ่ายๆอยู่กับกองไฟเลยอยู่กับกองไฟเลยวันนั้นก็เป็นวันงานของบุญบั้งไฟ ของชาวบ้านหลวงพ่อก็อยู่กับกองไฟ นั่งดูไปดูมากายก็เหงื่อก็แตกออก มีความคิดตัวหนึ่งมันผุดขึ้นมาโดยที่ไม่ตั้งใจคิด สติไปเหลือบไปสังเกตเห็น ขณะมันผุดขึ้นมาในใจก็โดดเคลื่อนเข้าไปรวมปั๊บมาไปเห็นตรงนั้นแหละ ใจก็ดีดออกหงายออก มีคำคำหนึ่งมันร้องอ๋อขึ้นมาทันทีเลย อ๋องั้น เราหลงแค่ความคิดแค่นี้เองหรือ ทั้งที่ใจของเราก็ว่างมาตั้งแต่เป็นเด็ก นี่เรามาหลงแค่ความคิดแค่นั้นเองหรือเพียงแค่นั้นแหละเพียงแค่แยกได้เท่านั้นแหละเห็นดีดได้เท่านั้นแหละวางทุกสิ่งทุกอย่างเดินดู ว่าเขาเกิดเขาดับยังไงใจเกิดยังไงไปมายังไงตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ ไม่ปล่อยโอกาสทิ้งสติของเราก็มีมาตั้งแต่เป็นเด็กแต่เราไม่รู้ว่าอันนี้คือสตินะอันนี้คือใจนะ มีกันทุกคน เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจว่าลักษณะของใจที่เป็นอย่างนี้ความคิดเกิดเป็นอย่างนี้อาการหน้าตาอาการเป็นอย่างนี้ นิวรณ์ครอบงำเป็นอย่างนี้สติพลั้งเผลอเป็นอย่างนี้เราตามทำความเข้าใจให้ละเอียดเถอะ เราก็จะเห็นความเป็นจริงเราจะไม่พลาดโอกาสเลย ไม่พลาดโอกาสปล่อยเวลาทิ้งจนหมดความสงสัยหมดอะไรที่จะค้นคว้าได้นั่นแหละสติปัญญาถึงจะหยุดได้ วิบากกรรมภายนอกเราก็แก้ไขเหตุจากภายนอกเราก็แก้ไขข้างนอกดับข้างในด้วยดับข้างนอกด้วยแก้ไขด้วย ช่วงใหม่ๆนี่เพียงแค่เรื่องของความอยากนี่เราก็ยัง ไม่ทำความเข้าใจพอรู้พอรู้อย่างนั้นปุ๊บนี่ตามทำความเข้าใจ มองเห็นหลวงปู่หลวงตาที่อายุ เยอะๆเจ็ดสิบแปดสิบที่ท่านบำเพ็ญมานานบารมีของท่านก็คงจะเยอะ ทำให้หลวงพ่อต้องแต่ก่อนอยู่ในบ้านต้องรีบเข้ามาป่าช้าองค์เดียว มาละความกลัว มาละความกลัวสองทุ่มออกมาป่าช้าตรงนี้แหละ ตีห้ากลับเข้าไปไม่มีใครรู้หรอก อยู่ตั้งนาน กลับไปกลับมามาละความกลัว มาอยู่ตามหลุมศพ มานอนอยู่ตามหลุมศพนอนก็กลัวนั่งก็กลัวพยายามฝืนใหม่ๆก็ถือไฟฉาย เห็นอะไรพูดปาดพูดปาดในฉายไฟดูมาอยู่คนเดียว จนกระทั่งเขาเอาศพมา ฝังในป่าก็มากางกดอยู่กับหลุมศพหลุมนั้นทันที ละความกลัวเพียงแค่ความกลัวนะกลับไปกลับมามองเห็นหลวงปู่หลวงตาว่าท่านบำเพ็ญมานานอานิสงส์ของท่านคงจะเยอะ ก็เลยเข้าบำเพ็ญในป่าช้าทันที แก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง ละความกลัวละความอยากบางทีก็อดอาหารเรื่องดูความอยากเนี่ย สองวันบ้างสามวันบ้าง ไล่ไปเป็นอาทิตย์อยู่ได้ทั้งยี่สิบกว่าวันดื่มตั้งแต่น้ำเดินอยู่บนหลังเขา มันก็จะเหาะ ดูว่าความอยากความหิวเป็นอย่างไร ความหิวเกิดขึ้นที่กายใจปรุงแต่งหรือไม่ นอนตามดูใจในเก้าวันเก้าคืนไม่นอน ท่านสติจะพลั้งเผลอ ลุกขึ้นมาอาบน้ำเดิน ปัดกวาดศาลาถูศาลาจนเป็นมันเงาหมดละนิวรณ์ละความเกียจคร้านตามดูตามทำความเข้าใจ มันเกิดเมื่อไหร่เราดับเมื่อนั้นแก้ไขเมื่อนั้นมันมีกันทุกคนขอให้เราแจงให้ออกบอกให้ได้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรควรละอะไรควรเจริญดำเนินให้ถูกต้อง สติปัญญาสมาธิใหม่ๆเราต้องสร้าง สติไม่มีเราก็ต้องสร้างขึ้นมา สมาธิไม่มีเราก็พยายามควบคุมสมาธิด้วยการข่มเอาไว้ด้วยการบังคับเอาไว้หรือรู้เห็นตามความเป็นจริงละกิเลสออกให้มันหมดจด ทรัพย์ภายในสร้างทรัพย์ภายในอริยทรัพย์ภายใน ความว่างความบริสุทธิ์นั่นเขาเรียกว่าทรัพย์ภายใน มองเห็นชัดเจนว่าเราจะดำเนิน จิตวิญญาณของเรายังไงไปยังไงมายังไง พอเห็นตรงนั้นปุ๊บนี่ตามทำความเข้าใจอ่านหนังสือเล่มไหนก็เข้าใจ บารมีความขยันหมั่นเพียรความเสียสละความอดทน การฝึกฝนตนเองสารพัดอย่างเป็นสะพานเป็นทางเดินจนกระทั่ง หน่วงเหนี่ยวเอาความว่างแล้วเป็นอารมณ์ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดบุคคลที่เคยให้ทานมาก่อน มีศรัทธาเคยให้ทานมาก่อนนี่จะปล่อยวางได้เร็วได้ไว เพราะว่าใจมันคลายออกเอาออกมีแต่ให้มีแต่จะเอาออก บางทีดึกดึกดื่นดื่นนี่ไปเดินอยู่ตามทางรถไฟหนาวหนาวไปดูใจมันโล่งมันโปร่งว่าเราว่างได้รับความว่างเพราะสาเหตุอะไรเพราะว่าการให้ทานของเรา ทานจนไม่เหลืออยู่ที่ใจของเรา ทีนี้จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของสติปัญญาบริหารสมมุติให้เกิดประโยชน์ จะมีมากมีน้อยเราก็บริหารด้วยปัญญาเราอย่าพากันเกียจคร้านไม่ว่าพระว่าโยมชีทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายจนเป็นอัตโนมัติ รู้ทรัพย์ภายในแล้วเข้าใจทรัพย์ภายในแล้วก็สร้างให้มันเต็มเปี่ยม สมัยก่อนไม่อยากจะคบค้าสมาคมกับใครทั้งสิ้นเพราะว่าทรัพย์ภายในของเรายังไม่เต็ม จนกระทั่งใจของเราอิ่มใจของเราเต็มหมดถึงได้มายังสมมุติให้เกิดประโยชน์ช่วยเหลืออนุเคราะห์เกื้อกูลพี่น้องของเรา พวกเรายังจะพากันมากันเกียจคร้านอยู่สมัยก่อนไม่เป็นอย่างนี้หรอก แม้จะถ้วยชามก็ยังอาศัยขุดเอาตามหลุมศพเลย มาใส่กับข้าวกับปลาน้ำปูน้ำป่าสารพัดอย่างที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ห้องส้วมห้องน้ำก็ยังให้พวกท่านได้อยู่ดีมีความสุขยังพากันเกียจคร้านอยู่ก็ช่วยเหลือไม่ได้ ก็จงพากันขยันหมั่นเพียรบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น อะไรคือ ส่วนรูปอะไรคือส่วนนามวิญญาณในกายของเราเป็นอย่างไรสมมุติโลกธรรมแปดที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวเราจะทำหน้าที่อย่างไร ความเห็นแก่ตัว ละความเห็นแก่ตัวสติของเราพลั้งเผลอได้ยังไงเพียงแค่สติพวกเรายังทำความเข้าใจไม่กระจ่างเลย สติรู้ตัวความระลึกรู้แล้วก็รู้ให้ต่อเนื่อง แล้วก็รู้จักเอาไปใช้เอาไปวิเคราะห์ชี้เหตุชี้ผลเห็นนะเห็นซะก่อน ตามดูซะก่อนให้รู้เรื่องซะก่อน เราก็ค่อยละ แล้วก็มาละกิเลสที่ใจอีก เราละทีนั้นละทีนี้มันก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงการก่อตัวของใจลดดับตั้งแต่ก่อตัวนั่นแหละจะถึงตัววิญญาณทันทีเลย เขาก็จะเริ่มเผยฉายแววออกมาให้เรารู้ให้เราเห็น เราก็รู้จักรักษาการสร้างกำลังใจการสร้างกำลังใจเป็นอย่างนี้เอาสมถะสร้างกำลังหนุนกำลังสติปัญญาไปวิเคราะห์อะไรเข้ามากระทบมันหวั่นไหวไหมมันเกิดกิเลสไหม ทีนั้นทีนี้จนอะไรเข้ามากระทบมันก็ไม่หวั่นไหวแม้จะฟ้าผ่าฟ้าร้องต่างๆใจมันก็หนักแน่น ไม่หวั่นไหวแม้จะกายจะแตกจะดับ ถ้าเราเข้าถึงรู้แล้วเห็นแล้วให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราแล้วหมดความสงสัยหมดความลังเล จงพยายาม เพราะว่าความเป็นกลางเครื่องตัดสินคือไม่เข้าข้างตัวเองไม่เข้าข้างคนอื่นถ้าใจคลายออกจากขันธ์ห้าแล้ว กิเลสหยาบกิเลสละเอียดมันผุดขึ้นมาเมื่อไหร่ตามดูนิวรณ์ธรรมต่างๆที่เป็นเครื่องกลางกั้นจิตของเราเป็นยังไงใจของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่านหรือว่ากำลังสติของเรามันพลั้งเผลอได้ยังไงมันจะหลุดมันจะขาดได้ยังไง ความอยาก เกิดขึ้นมาได้ยังไงเพียงแค่ความอยากเนี่ยมันก็เกิด หลวงพ่อถึงว่าดับความอยากแท้ตั้งแต่ตัวน้อยๆนู่น ความเกิดนั่น ตัวใหญ่ๆมันจะเกิดได้ยังไง ไอ้มีตั้งแต่จะวิ่งหาธรรมใจมันวิ่งหาตัวเองมันจะไปเจอได้ยังไงเราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมเข้าไปใหม่ๆก็เป็นการผืนเป็นการทวนกระแสขอให้พลิก ทำความเข้าใจ จนเป็นปกติในการดูในการรู้ในการละเราจะไปปล่อยปละละเลยไม่ได้เลย ต้องอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยความเพียรที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่ทำแต่มีแต่ความเกียจคร้านความเสียสละก็ไม่มีความขยันหมั่นเพียรก็ไม่มี การเจริญสติก็ไม่มีวาจาก็ไม่รู้จักรักษากายก็ไม่รู้จักรักษาใจก็ยิ่งยากเข้าไปอีก มันจะไปได้ยังไง เราจงพยายาม ทำของยากให้เป็นของง่ายจากของง่ายก็ให้มันง่ายยิ่งขึ้นไปอีกฝักใฝ่สนใจมีความพอใจมีการสังเกตมีการวิเคราะห์มีความสุข ใหม่ๆเราก็ต้องวางภาระหน้าที่ทางโลกทางสมมุติให้คลี่คลายลงให้ได้เสียก่อน แล้วก็มาศึกษาเรื่องใจถ้าเราเข้าใจทั้งโลกทั้งธรรมทั้งสมมุติเขาก็อยู่ด้วยกัน กายกับใจก็อยู่ด้วยกันเหมือนกับเชือกมันมีห้าเกลียว เกลียวไหนเป็นเกลียวไหนมันอยู่ด้วยกันแต่เป็นเส้นเดียว กายของเราก็มีวิญญาณเข้ามาครอง แต่จะรู้ด้วยปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนาเท่านั้นแหละที่จะรู้ ไม่ใช่ว่าไปนึกเอาไปคิดเอา ว่าเป็นโน่นเป็นนี่รู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้ผิดหมดนั่นแหละ การพูดการจาการอ่านหนังสืออ่านตำราก็เป็นแค่เพียงแผนที่ชี้แนะแนวทางให้ เป็นแค่เพียงอุบาย นี่ถ้าเราทำความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริงหมดความสงสัยละออกให้หมดไม่ต้องไปถามใคร สตินั่นแหละคอยดูใจแก้ไขใจจนไม่มีอะไรที่จะแก้ไขรอตั้งแต่จะวันจะหมดลมหายใจเท่านั้นแหละ วันนี้พระเราชีเรา หนุ่มๆช่วยกัน รวมพลังช่วยเอาดินเข้าที่ วิหาร นาคปกหน่อยนะ ประมาณสักสองคันรถ <coughs> จะได้เคลียร์งานให้เสร็จก่อนวันงานกฐินเพราะว่าจะได้ช่วงวันงานกฐินเทวดามาเยอะ พอดีที่พักที่อาศัยพอได้กางกดกางเต็นท์ ได้บ้างจะได้เบาๆบางๆมีอะไรเราก็ช่วยกันไม่นานหรอก เอาดินเข้าทำให้เรียบร้อยก็จะได้เอาปูนมาเทพอได้เคลียร์งานให้ได้ใครไปใครมาก็ได้เอากดเอาเต็นท์ไปกางจะได้สะดวกสบาย ยิ่งญาติโยมเยอะคนเยอะเท่าไหร่ภาระก็ยิ่งเยอะเพิ่มขึ้นแต่เราก็เปลี่ยนจากภาระให้เป็นหน้าที่ จากหน้าที่ก็เป็นความรับผิดชอบ เป็นการช่วยเหลืออนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน จากในน้อยไปหามากๆรู้จักวิธีรู้จักแนวทางใครเข้ามาจิตใจมีความสุขบุญก็เกิดขึ้น ได้บ้างสักนิดก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ดีกว่าไม่ได้ทำเราจงพยายามช่วยกันเอาเรานี้เขาจะเรียนทำเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอา